มา นี่นี่ดอกนึง
อืมลงมาเลยเคลียร์กันลงมา แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
ไปที่ป่ะ
ยัง ยังยัง ที่อัน ที่อันทำมามาอยู่หึ
เน่าแล้ว ไป ย่างไปเลยไหม
นั่งเหรอเห็นไหมคะ
หุ่นอ่ะลงนะหุ่น
เอ๊ะ โอ้ยังไม่ไปเลย นี่ยังไม่เห็นอยู่หรอ หึ
ใส่เบื่อ มันบ่ค่อยแจ้งวะ
กินได้ปะ
โอ้บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวจะเห็นถึงไม่ได้เมื่อกี้
สงสัยบ่เอาเด้ ตายเบียร์เด้
อีกยังไงเลยเนาะ ให้เห็นหน่อย
ได้แล้วดาวยัง
กินแล้วกินไอติมยังไม่หมด
ผู้ใดจะบินหมดเลย
อันนี้เห็ดคน
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่น
กินได้ไหม
บ่แม่น
กินได้
เห็ดไตเบีย
กินได้ไหม
บ่แม่นจังได๋นี่
เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง
มันสิตายกองกัน
เจอเห็ดแล้วเห็ดเอียงกับโบโล สีมันงามงาม
เออแม่น
กินไม่ได้เหรอ
ได้ปะนี่
หือบ่ได้บ่ได้บ่ได้
กินไม่ได้วะนี่ก็ได้
อันนี้ได้
อ๋อใส่กระดาษ
นี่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 นุชอันนึงอ่ะนุช
ยังสวยงาม เพราะขามันยังไงเนาะ
พี่เด้นุ่น
เอาขึ้นหน่อย
ที่ขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะ
ยังงามเห็น
เยอะกว่า
นี่ยังวะ
อันนี้อะไรเห็ดอะไรนี่
บ่แม่นบ่แม่น
เคยเห็นบอกพามไหมยังสวย
เนี่ยตรงตีนตัวเนี้ย
เอาเอาละ
เอ้า ยังจะมัน
อิหยังวะเห็นอิหยังวะ
เล่นเฟซอยู่ อ๋อ เห็ดกินได้
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะไปเลือก เดี๋ยวเขาก็ยังไปเลือก
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่นทีม
เอาไปให้หนังมันกินได้นี่เราแซ่บ
อ้าวอันน่ะ
หนูเจอตั้งเยอะหนูไม่เอาเหยียบทิ้งเลยนี่
เหยียบจีมันน่ะ
ถ้าเกิดว่านี่ถ้าเกิดว่าเห็ดกินบ่ได้มันสิขาตัน
อยู่ตรงไหน เหยียบ ไปเอาเด้อวันนี้โต๊ะ
เอา
ไอ้ที่พูดจากเห็ดออกพามมาทิ้งมาซะ
ป้านดูดู
เอาสีม่วงใครพูดจักเนาะ
เห็ดอีหยังนี่
ทำละอีลาเห็ดออกพามน่ะแซ่บ
เห็ดอีหยังนี่
สียังบุ๊
นะ
บ่รู้วะ
ไหน
เห็ดสีม่วงมันเหยียบทิ้งมาซะ
สงสัยทีมอย่างเดียว
ปะโถเห็ดสีม่วงๆน่ะล้ำมาว่า
ไม่ได้เหยียบแต่เอาทิ้งต้องหลุมมือละ
เออนั่นมันโทรมา
ผู้ผู้ใด
บ้านเราก็อยู่นี่นะเฮ็ดนะ
มีลามีลาเห็ด
ไหน
เอ้ยปัว หันได้ได้จักดอกวันน่ะ
เห็ดสีม่วงนางล้ำนะว่า
ได้แล้วหลายดอกด้วยดอกมาเริ่มเลย
เห็ดม่วงน่ะ
มันบ่เอาว่าซั่น
สีม่วงก็เอาเด้อ
เห็ดพามเห็ดที่มันออกจาก
เอาดาละว่าให้ลุมลุก
ออกจากไอ้พามอะออกจากไอ้กาก
นี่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 
ป้าบักลายด้วยนี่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 
ก็ตาดีแต่ว่าหาเห็ด
เอา มีถุงบ่
ไหนวะ
เอาใส่ถุงดู
เอาเลยนี่
เอาบ่เป็นถุงอันเห็ดตัวน่ะ
นั่นเอาเม็ดเอาเมละ
ไม่ร้อนอยู่บนเขา
โอ้ยพี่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  พี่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 หลายดอกอยู่เนี่ยมาเก็บเอาด้วย
เป็นไทยเป็นไทยก่อน
เนี่ย
ไทยก่อนค่อยเก็บ
นี่ไหม
พี่
เก็บไหม
โตมาทั้งพี่โตมาทั้งพี่ไรอ่ะ
นุชมาทางพี่นุช ผู้ถือกระตาบ่มีอย่างนี้น่ะ
สิได้กินเห็ดง่ายบ่เนาะสิได้กินเห็ดบ่ล่ะ
มาเก็บเห็ดคนไทยวิดีโอไทยรูป
นั่นนั่นนั่นดอกหนึ่งเหมือน
เหมือน
นั่น
ไอ้ถ้าฟ้าเห็ดสีม่วงก็เอาเลยเห็ดพามน่ะแซ่บขนาดนั้นน่ะ
อืมแม่นบ่ล่ะ
เห็ดสีม่วงน่ะเออ โอ้ยแซ่บโอ้ยเวิร์นเนี่ยลูก
จาน
ต้องบักหลาย
มันแม่นเห็ดกินบ่ล่ะ
เฮ้ยใช่สิ
นาทีมันพ่อเหมือนเผื่อๆจีมันอยู่ข้างในเขาไม่เห็นนะ
นี่นี่นี่นก นี่นี่นี่สมนึงนะ
กอไม่นะ
เพีย
โอ้ย
เพีย เพีย
แก้วหาแมงอย่างเขาพูดจักแมงกู
ลำไป
อันซังน่ะ
กระทั่งมันสิม่วนหรือคันบ่มีคนหั่นน่ะไปที่เฮามันก็บ่ม่วนแล้วเนาะ
คนนี้ จะไปเหยียบกันนั่นแล้ว
ยังไม่เคยไปอันซอง
มันเป็นล้านติ
โซ
เขาเหยียบมาเขาก็เหยียบก็เลยแล้ว
มันเป็นลานไอสนามบอลน่ะ
โอ้บ่เหยียบกันดอก
เนาะ
ปะโถ
เข้าไปที่เฮามันก็บ่ม่วน
แค่ดาราไม่มามันยังจะเหยียบกันตายหรอก
อันนั้นน่ะมันตีกันเองมันอยากตีกันนะบ่
มันไม่มีแต่ไทยนะเกาหลีด้วยชาติอื่นด้วยนะ
ดาราก็มาติ
แล้วงวดนี้ดาราปงลางสะออนมาเนาะ
อะไรอีกอะ
เราฟังพูดไม่รู้เรื่อง
โปงลางสะออนจินตลาพูนลาภ
โอ้
ไอ
โอ้
นึกว่า Big Ass Body Slam
อะไร ก็
เออมักมักอยู่จินตลา
เออ
อะไรก็
อะไรเงี้ย
อันขนมจีน
น้ำยาด้วยเปล่า
มี
แกงไก่ไหม
ใส่ไปด้วย
นี่สิริพร
จัดไป เอากะทิไปด้วย
เวลาไม่มีกัน
ไป
มองกล้องมองกล้อง
จากกันว่าผู้ใดล่ะมาหาก็สิสองคนนี่ล่ะมาหา
สองคนเลย
แต่วิดีโอ
พูนพูนวางอยู่
วันนี้เขาได้เป็นห้าหกดอกก็ยังน้อยได้ดอกเดียวอยู่
ว่าเขาใช้ตั้งหลายดอกแล้ว เออ